สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ หก มีนาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะ อิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่นดินใหญ่ ทำให้ในช่วงค่ำวันนี้จะมีอากาศเย็นลง และอาจมีฝนตกหนักในภาคกลาง เมื่อวานนี้อุทยานห้วยซานในนานโถฝนตกหนัก กระแสน้ำในลำธารไหลเชี่ยวกราก ทำให้มีคนติดอยู่บนสันทราย นอกจากนี้ตรงถนนทางเข้าอุทยานอาวันต้าเกิดดินถล่ม ทำให้ต้องปิดอุทยานถึงวันพรุ่งนี้ ฝนตกหนักน้ำเชี่ยวกราก ชายคนหนึ่งติดอยู่บนสันทราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยขึงเชือกช่วยข้ามลำธาร เมื่อบ่ายวันที่ ห้า มีนาคม พายุกระหน่ำเขตเรินอ้ายนานโถ ชายคนหนึ่งติดอยู่กลางสายน้ำ เจ้าหน้าที่เร่งส่งเสื้อชูชีพและหมวกกันน็อก ก่อนช่วยขึ้นฝั่งได้หลังใช้เวลากว่า หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ดินถล่มปิดเส้นทางเข้าอุทยานอาวันต้า นอกจากนี้ฝนที่กระหน่ำลงมา สอง วันทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ส่งผลให้การซ่อมแซมทางเข้าล่าช้า และต้องปิดอุทยานจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สำหรับลูกค้าที่จองห้องพักไว้แล้วจะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษวันนี้ เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสอง ริกเตอร์ในเขตหนานซีนครไถหนาน ประชาชนแตกตื่นวิ่งออกจากบ้าน แม้จะไม่มีความเสียหายอะไร แต่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนอีกครั้ง
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ามีการสั่นสะเทือนที่ชัดเจนก่อนนิ่งสงบไปพักหนึ่งและกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งทำให้ประชาชนในเขตนั้นสีรู้สึกหวาดผวาและตื่นตระหนก
啊，惊著啊！
规冲冲出来啊，啥咯？
讲出来。
对𪜶来讲，彼地动阁地动，彼心理压力是毋足大？
系啊，哦，拢毋敢去睏。
เมื่อช่วงดึกของคืนวันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสอง และ Aftershock ตามมาในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา หลังจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ชาวบ้านในเขตนั้นสีต้องอพยพไปอาศัยอยู่กับญาติในพื้นที่อื่น หรือไม่ก็ต้องตั้งเต็นท์พักอาศัยบริเวณหน้าบ้าน ขณะเดียวกันยังคงต้องกลับเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านที่พังเสียหายจากแผ่นดินไหว บางครอบครัวต้องลงทุนสร้างบ้านตู้คอนเทนเนอร์เพื่อรอการซ่อมแซมหรือสร้างบ้านใหม่ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึง
层，然后。
两个货柜真的要弄到好，包含隔隔热，还有冷气，一些所有所有种种，四十四十几万绝对跑不掉。为什么一定要租房子才有补助？每个人就放宽灾民，每个月一个月多少，让他们自己找房子，还是住货柜屋，还是买货柜屋？
ขณะเดียวกันทางเทศบาลก็มีบริการเช่าบ้านตู้คอนเทนเนอร์ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงเลือกที่จะกางเต็นท์ใช้ชีวิตกลางแจ้ง โดยเหตุนี้สำนักงานเขตจึงได้จัดตั้งศูนย์บริการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่ยังคงรอคอยความหวังที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
啊，这袂铁雨。
ซึ่งดูเหมือนว่าจะยังห่างไกลและยังคงไม่สามารถคาดการณ์ได้
拢倒遐厝。
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเป ทลายคลินิกเสริมความงามเถื่อนของชาวฟิลิปปินส์รายหนึ่ง ที่แอบให้บริการหัตถการเสริมความงามในบ้านพัก เช่นร้อยไหมจมูก โบท็อกซ์ รวมถึงเจาะเลือดและฉีดยาให้ลูกค้า โดยตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาทำเงินไปได้มากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ไต้หวัน ศาลพิพากษาจำคุก หก เดือน แต่ต้องรอลงอาญาอีก สาม ปี
ในบ้านเต็มไปด้วยอุปกรณ์การผ่าตัด เครื่องมือทางการแพทย์และเข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว ซึ่งถูกทิ้งไว้ในขวดพลาสติก ผู้ต้องสงสัยเป็นชาวฟิลิปปินส์แซ่คัง ซึ่งเคยเป็นพยาบาลมาก่อน และมองเห็นโอกาสทางธุรกิจจึงได้เปิดคลินิกเสริมความงามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้บริการร้อยไหมจมูก ฉีดโบท็อกซ์ สลายไขมัน และฉีดหน้า พี อาร์ พี เนื่องจากมีค่าบริการที่ต่ำ ทำให้สามารถดึงดูดแรงงานต่างชาติให้เข้ามาใช้บริการจำนวนมาก ในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี คลินิกสามารถทำกำไรได้มากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญไต้หวัน
前往康女隐身于双北民宅的两间工作室，当场查获康女，并查扣玻尿酸、肉毒杆菌等多项非法医材。全案依违反医师法等罪嫌，移送新北地检署侦办。
หญิงสาวให้การว่าอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตในราคาถูกเพื่อลดต้นทุน โดยมีการให้บริการหัตถการที่มีการรุกล้ำเข้าสู่ร่างกาย เช่นการฉีด พี อาร์ พี บำรุงผิว ซึ่งราคาทั่วไปต่อครั้งสูงถึงหลักหมื่น แต่เธอคิดเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ยังไลฟ์สดขณะทำหัตถการผ่าน Facebook และ TikTok แม้แต่สามีของเธอก็ถูกดึงมาเป็นนายแบบเพื่อดึงดูดลูกค้า โดยมีรายได้ขั้นต่ำเดือนละ เจ็ดหมื่น เหรียญไต้หวัน ทีมเฉพาะกิจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปได้รับแจ้งว่ามีแรงงานฟิลิปปินส์หลายรายเข้าออกบ้านพักในเขตซินจงบ่อยครั้ง จึงสามารถทลายคลินิกดังกล่าวได้ในที่สุด
แก๊งมิจฉาชีพขยายเครือข่ายข้ามประเทศ มุ่งเป้าไปที่วัยรุ่นมาเลเซีย ผ่านการหลอกให้ไปเบิกเงินจากบัญชีม้าที่ไต้หวัน พร้อมบอกค่าแรงสูง ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยได้ ในปีที่ผ่านมามีผู้ต้องหาชาวมาเลเซียถูกจับกุมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย หลายครอบครัวเพิ่งทราบว่าลูกหลานโดนจับหลังจากขาดการติดต่อไปนานหลายเดือน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวมาเลเซียมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนถูกจับกุมที่ไต้หวันเนื่องจากทำงานให้แก๊งมิจฉาชีพ พวกเขามีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ส่วนใหญ่เป็นเพศชายและไม่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงมาก่อน
他们的广告内容大部分都是打着高薪、高报酬、包吃包住包机票，而且工作非常的轻松，可能可以一边观光一边打工。这些年轻的马来西亚人觉得这样的工作又可以赚到快钱，所以就跃跃欲试。
ในช่วงนี้แผนกบริการสาธารณะของสมาคมชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองหลายรายที่ลูกหลานหายตัวไปหลังเดินทางไปไต้หวัน โดยผู้ปกครองบางรายยังถูกมิจฉาชีพหลอกขณะพยายามช่วยเหลือลูกหลานด้วย
因为他在里面 prison 嘛，但是还是有老千来骗他们嘛，协助你啊，解决这个这个案件啊，你要给啊美金啊两万啊什么啊啊，骗了他们，人又不见，是这样哦。
เงินเดือนขั้นต่ำในมาเลเซียอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญไต้หวัน ตามรายงานดัชนีค่าครองชีพในท้องถิ่นระบุว่าหากต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องมีรายได้อย่างน้อยเท่ากับค่าจ้างขั้นต่ำ
高三毕业要找工啊，你知道的，就是去那些 D Life 那种啊，咖啡那种做，薪水就不高。
นอกจากการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการปราบปรามอาชญากรรมแล้ว การปรับเงินเดือนให้สอดคล้องกับค่าครองชีพจะช่วยให้เยาวชนห่างไกลจากแก๊งมิจฉาชีพ
แก๊งสแกมเมอร์ระบาดทั่วเอเชีย ในสิงคโปร์เองก็มีคดีฉ้อโกงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการเตรียมมาตรการเข้มงวดมากขึ้น โดยอาจใช้วิธีการเฆี่ยนลงโทษผู้กระทำความผิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สิงคโปร์ได้รับความเสียหายจากคดีฉ้อโกงสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ไต้หวัน โดย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดมาจากคดีที่เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล นอกจากนี้การฉ้อโกงผ่านแพลตฟอร์ม Telegram ก็เพิ่มขึ้น สอง เท่า สมาชิกสภาสิงคโปร์เสนอให้ใช้โทษเฆี่ยนตีในกรณีที่ทำผิดร้ายแรง ซึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยก็สนับสนุนการลงโทษนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามมิจฉาชีพอาจมีการใช้วิธีการใหม่ๆอาทิเช่น ให้โอนเงินโดยใช้สกุลเงินดิจิทัล ทำธุรกรรมทางออนไลน์โดยเพิ่มรหัสลับ ทำให้ติดตามตัวได้ยากขึ้น ประชาชนควรระมัดระวังจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของขบวนแห่หุ่นเชิดบราซิล แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ